สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมแกรนนี่ครับ มื้อนี้นะ เราจะมาเอาชีวิตรอดในบ้านร้าง บ้านร้างแฮ่ บ้านร้างแห่งนี้ ผมขออนุญาตรายงาน เฮ้ย เดี๋ยว เปิดมาแล้วมาเจอเราได้ไงวะ ไปหลบอยู่ใต้เตียง ไปหลบอยู่ใต้เตียง เฮ้ย หลบได้ไหม หลบไงอะ ทุกคน เอ้า เห็นเราไหมนี่ จะปาก จะปาก มันเห็นเราไหมทุกคน โอ้ เอ้ย อย่าขยับ อย่าขยับ เขาบอกว่าอย่าขยับ ให้คุณยายออกไปก่อนค่อยจะขยับนะ เออ ตอนนี้เกือบถืกคุณยายค้อนฟาด คุณยายบ่ออกไปไสเลย ตอนนี้เรายังออกไปไสบ่ได้เด้อ เพราะว่าคุณยายเนี่ยมันยืนดักท่าเราอยู่ ดัก โอ้ย ดักท่าตีเรา เบิ่ง ถ้าเราออกไปนี่คือเรียบร้อยเลยนะคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมนะ กดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับผม กดแค่ถูกใจก็ได้ครับ แค่นี้ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปหลายแล้วครับ ตอนนี้ผมยังบ่กล้าออกไปนะ เพราะว่าเบิ่งกระโปรงคุณยายก็ยืนรออยู่นี่ บ่ไปไสเลย เบิ่ง คันเราออกไปก็คือเรียบร้อยนะ หรือว่าผมจะรวบรวมความกล้าแล้วก็ฟ้าวออกจากจุดนี้แล้วก็วิ่งออกไปให้เร็วที่สุดนะคุณผู้ชม หนึ่ง สอง ปึ๊บ บ่น่าเลยเมื่อกี้นี่ โอ้ย บ่น่าฟ้าวเลยวะ เฮ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว หนีดีกว่า หนีมาทางใต้ดีกว่า คุณยายตามมานี่นี่ ตามมาอีหลี สิหนีจั่งใดพ้นละบัดนี้ เออ เข้าไปในห้องนี้ดีกว่า เออ เออ มาปะ อุ้ย เอา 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 เออ เดย์ 3 ครับคุณผู้ชม เฮาสิออกไปจากบ้านหลังนี้ได้บ่ ภารกิจของเฮาสิสำเร็จบ่ โปรดติดตามครับ กดติดตาม กดไลค์ครับ โอเคครับ ผมเบิ่งในลิ้นชักก่อน มันจะมีอะไรไหม เฮ้ย ได้ครีมมาครับคุณผู้ชม ได้ครีมมา เฮาจะเอาไปเฮ็ดหยังอะ ตรงนี้มันเข้าไปได้บ่ เฮ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ผมหนีก่อนเด้อจังหวะนี้ บ่หนีบ่ได้เด้ ลงไปข้างใต้ เข้าไปในห้องนี้ เข้าไปในห้องนี้ ตามมาบ่ อย่าตามมาเด้อ อย่าตามมาเด้อ เอาหนังสือก่อน หนังสือ โอ้ย โอ้ย เสียงดังเด้บัดนี้นะ บ่น่าจามเลยคุณผู้ชม
ถ้าคุณผู้ชมอยากดูคลิปสนุกๆ แล้วก็ลุ้นระทึกแบบนี้อีก กดไลค์และกดติดตามให้ครับ เจอกัน EP หน้าครับผม